ดูดูดู ดูดูอยู่ยัง
มาดูอยู่
เชี่ย
Fuck.
เหี้ยอย่างเท่เลยเหี้ย การสู้แบบ epic
ช่วยกูด้วย
โอ้ย
กลัวไม่ได้
What?
อ๋อ เฮ้ย นี่ต้องเหยียบดู
Bro, what?
ว้าวสุดยอด นี่แหละสุดยอด
The fuck?
What the fuck?
ไปกินดิมา
What the โอ้โหเลือด50โอ้ copper ว้าว epic fight
อืม เราซื้อใกล้
可以
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
他的
ฉันมี
是
ไอแท็บ
要
ฉันเป็น
คุย
เย่จะบอกอะไร ฉันขอบัญชา
的。
法做笑话，
เนี่ย เฟิร์สดิวชอบเอาสิ่งที่ไปล่อลวงผู้ชายบ่อยเป็นโคตรแย่เลย
因为天地。เดี๋ยวค่อยเสร็จ ทำวน
ดิวแต่มึงก็
คุย
ไม่กูแต่มึงก็เจียวอะไร
แทน creeper แม่งตกมาจากโลกไม่ยินระเบิด กล่องกูแตกเลยไอ้เหี้ย
น้องน่ารัก
ไม่ยัด
ปกติเอเนี่ยปกติดีมึงไม่เห็นหน้าบ้านเซฟปลูกผักเหรอ
เว
หน้าบ้านกูไหนอะ
เหี้ยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ
โอ้ยเหี้ยสัส
<laughs>
ไอ้สัส
เหี้ยเนี่ยมันต้องมีสีเพื่อนในกระบอกด้วยวะถ้าสีแม่งพูดยัง
เชี่ยกูโดน ไอ้เหี้ย
ผมคือ นอนอะไร
กูโดน Enderman jump scare ไอ้เหี้ยกูกำลังตัดไม้อยู่
ปกติดีนะ ปกติดีนะ